อันนี้คือขอนแก่น 84-8 นะคะแต่ฝักโตมาก
อันนี้ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ที่เราเคยเอาไปที่เขตห้าไอไปเคยที่เคยที่กลุ่มอ่ะ
โตมาก แกะได้ไหม ยังกะ <laughs> จนแกะยากอะคิดดู เนี่ยเต็มมาก แล้วก็แล้วตอนแรกเราเห็นแล้วว่ายังใหญ่กว่าขอนแก่น6อีกนะ นี่เราให้ดูขอนแก่น6
เม็ดสามเองไม่ถึงสี่
ขอนแก่น 6
อ๋อโอ้โหแต่เม็ดใหญ่
เต็มใหญ่มาก
แต่งวดที่แล้วที่เคยเอาไปปลูกที่สิงห์อ่ะมันก็ใหญ่อย่างนี้นะ
ใหญ่จริงๆใหญ่มาก
ทีแรกเรานึกว่าเม็ดสี่เม็ดสาม
สี่ เม็ด
เม็ดสามเนี่ย เม็ดสาม
เราก็ปิดไปของเราเลยใช่ไหม แต่บางตัวก็ขาวดีเนาะบางตัวก็ร่อน
อย่างนี้ดินไม่ติดมันก็ขาว
สวยมากนะคะถั่วเขา แล้วถังนี้เราก็ถังนี้ก็คือได้กี่โลคะนี่5 โลเหรอ ใช่ไหมไม่ใช่10
ไม่ได้ฮะติดไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เนาะ สวยนะคะ
โบราณเนาะที่ลงแขกกันเนาะ
ใช่ใช่เหมือนเขาคิดเป็นแรงไงถ้าเขามาช่วยเขาก็เป็นแรงแล้วมาช่วยเขากี่แรงแล้วคะเนี่ย
มา สองแรง
2 แรงแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็ให้เขาไปช่วยเราด้วย2 แรงก็นับกัน อ๋อแล้วก็หายกันเนาะ
ครับ
โอ้ดีดีดี แต่เขาก็เลี้ยงข้าวใช่ไหมคะ
ไม่เลี้ยงละเลี้ยงก็เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มอ๋อ
เย็นก็มีเหล้านิดหน่อยน้ำชา
อ๋อ <laughs> มีน้ำชามีน้ำชา
มีน้ำชานิดหน่อย
มีน้ำชาโอ้เกี่ยวเข้าท่าเข้าท่า เก๋มากเลยได้กี่แรงคะแล้วคะวันนี้ ไอ้รอบนี้
ได้สองแรงค่ะมาสองวันแล้ว
2แรงแล้วก็เดี๋ยวเราก็ให้เขาไปช่วยเรา
ใช่
ถ้าเราไม่มีถั่วทำไงอะ สมมุติ
ก็ส่วนมากคนที่มาก็มีถั่วทั้งนั้น
คนที่มีถั่วอ๋อทุกคนก็
ถ้าคนไม่มีถั่วเขาไม่มา
ไม่มาอ๋อเพราะว่าเราจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินเนาะ
จ้า จ้าเอาแรง
อ๋อ
รับจ้างเป็นรายวัน
เป็นอ๋ออ๋อโอเค เขาช่วยกัน
คนไม่มีถั่วเขาก็นอน
คนไม่มีถั่วเขาไม่มา
ไม่มา
นึกว่าเขาแบบไม่มีถั่วก็จ้างอะไรเงี้ยอ๋อแต่เขาเอาแรงกันนะคะ
อ๋อน้อยไม่ค่อยจะจ้างไม่ค่อยได้จ้างกันนะ
อืมอืม
อะไร
อืมเอาแรงกันเนาะอืม
ประมาณบ่าย 3ก็จะมีขนมบ้างมีเป็นนมบ้างอะไรบ้างให้กับแขกที่ไปร่วมนะครับช่วงเย็นก็จะมีการมาช่วยกันตวงหรือว่าชั่งนะครับเพื่อที่จะส่งขายตลาด แล้วก็จะมีเลี้ยง น้ำดื่มนิดๆหน่อยๆนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบ สร้างความสามัคคีในหมู่บ้านเป็นอย่างดีนะครับเราก็ปฏิบัติกันมาตลอดนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือ นะครับจากทางเจ้าหน้าที่ทางสวพทางเกษตรอำเภอนะครับมาให้ความรู้ต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในส่วนของผมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่
แหล่งปลูกถั่วนี้มีความน่าสนใจก็คือว่าเขามีการลงแขกเอาแรงในการเก็บเกี่ยวผลผลิต นอกจากนั้นเขาก็จะมีการรวมกลุ่มกันอย่างสามัคคี แล้วก็มีการแปรรูปถั่ว โดยการทำเป็นผลิตภัณฑ์ถั่วทอดแบบที่เห็นนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อผู้ใหญ่สามารถได้เราจะใส่เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปค่ะ